สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำแมปหนึ่งใน Roblox นะครับแมปนี้เลยนะครับ แบบที่ชื่อว่า Greenville นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากเล่นทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลเพิ่มเติมและทุกอย่างนะครับ ท่านผู้ชมจะคิดไม่ได้คิดอะไรมาก ว่าเมือง Greenville อันเนี้ยเกมเนี้ยมันไม่มีอยู่จริงหรอก ใช่ท่านผู้ชม จริงๆแล้วมันมีอยู่จริงนะครับ มันมีอยู่จริงๆเลย มันอยู่จริงๆนะครับ ที่ประเทศอะไรอะไร เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เดี๋ยวอันดับนี้ผมจะบอก ออกนี่เถอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ใน Google Earth นะครับ ตอนนี้ต้องหา Google Earth นะ ก็ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ Google Earth อยู่ไหน อ่ะ นี่ไงนี่ Google Earth เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าอยู่ไหน อ่ะ อันนี้ประเทศอะไรไทยเราใช่ไหมตรงเนี้ยเนี่ย นี่ประเทศไทยเราใช่ไหม มันจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละนะครับ นี่ครับ ตรงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ นี่อยู่ตรงโอไฮโออย่าตกใจนะครับ เพราะว่ามันอยู่จริง ผมว่าน่าจะอยู่จริงๆแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ประมาณแถวๆนี้นะครับ โอไฮโอ โอ้โห เมืองนี้ใกล้มากท่านผู้ชม มันอยู่ไหนเนี่ย จริงๆมันมีจริงนะ ผมไม่ได้โม้ มันอยู่ในรัฐโอไฮโอ เมือง Greenville นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือ Greenville Greenville อยู่ไหนอะเฮ้ย สนามบิน จริงๆแล้วเมือง Greenville มีสนามบินนะครับ เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยวผมไป search ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ Greenville ซึ่ง นี่ไงครับ นี่ไงนี่ มันจะชื่อว่า Greenville นะครับ กลออี กลออีนอกรีนนะครับวออีลอวิว นี่แหละครับ นี่แหละเมืองนี้แหละครับ จะซูมออกให้ว่าอยู่รัฐอะไรครับ ผมลืมไปนะครับ ไม่ได้อยู่รัฐโอไฮโอนะครับ ผมพูดผิดนะครับ มันอยู่รัฐ เซาแคลาเซาโลลานานะครับเซาโลลา เซาอะไรก็ไม่รู้เซาแคโรไลนา อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เซาแคโรไลนา เมืองกรีนวิวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะกรีนวิว ที่ไหนอะหาไม่เจอเลย ซื้อบอกทีไรหาไม่เจอทุกที อันนี้คือเมืองของกรีนวิวนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ที่ต้องมีสนามบินด้วยเซ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะอยู่นี่ไงใช่ไหมสนามบิน นี่แหละสนามบิน แต่เขาไม่ปักหมุดไว้นะครับผมงง คือเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันรันเวย์พาร์คนี่ มันไม่ใช่สนามบิน กรีนวิวดาวทาวน์ แอร์พอร์ต นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเขาปักหมุดไว้หรือเปล่านะครับ โอเคนะ เป็นสนามบิน ครับที่รู้ ซึ่งมันจะมีร้านขายรถอยู่นะครับ ถ้าเราเอาตรงๆนะ อันนี้คือสนามบินใช่ไหม ตรงแมปอะมันจะสุด แค่นี้ เนี่ยตรงนี้ครับ มันจะสุดแค่นี้ ที่ผมเอาอันนี้ ตัวอ่านหน้าจอวางไว้เนี่ย แล้วก็มันจะมีถนน ยาวแบบนี้ครับ อันนี้คือถ้าเราขับรถออกจากตรงนี้ใช่ไหมก็จะออกจากเมืองกรีนวิวเลย แต่ Roblox ไม่รู้มันเป็นยังไงถ้าแบบนี้ครับ เหมือนแบบนี้ แล้วก็ ไปตรงนี้แบบนี้เราจะเล่าให้ดูนะมันเป็นยังไง ไม่ได้อยากอะไรขนาดนี้นะ อันนี้คือสนามบิน อันนี้ก็ทางแบบนี้ อันนี้ก็ทางแบบนี้ มีแค่นี้เลยครับ Roblox ซึ่งกรีนวิวมีแค่นี้ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันมีกรีนวิวอะไรบ้างนะครับ กรีนวิวกรีนวิวกรีนวิว กรีนวิวอพาร์ตเมนต์ โถเจ็ด จำไว้นะครับ Greenville อยู่ในรัฐ เซาท์แคโรไลนานะครับเซาท์แคโรไลนา แคโรไลนาไม่ช่างมันเถอะ นี้ ไม่ต้องพูดดีกว่านะ คือเซาท์แคโรไลนาแห่งนี้นะครับจะเป็น เมืองที่อยู่ตรง Greenville นะครับ นี่แหละครับ Greenville ฮะ แต่ที่ผมบอกว่ามันอยู่โอไฮโอนะครับ ผมพูดผิดเฉยๆนะครับไม่ได้จะหยอกเล่นแต่อย่างไรนะครับ พูดผิดนะครับ คือกระแสโอไฮโอมันแรงนะครับ จะบอกว่ามันแปลกไม่อยู่ดีกว่า นี่ ก็ข้อมูลเต็มของเมือง Greenville หรือ map Greenville ใน Roblox ก็ประมาณนี้ครับความยาว 7 นาที แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า map Greenville แห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะครับ ด้านขวา มุมขวา ซ้ายนะครับ ขวาบนนะครับ อยู่ตรงขวาบนนะ มันจะขึ้นนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนั้นแล้วมันจะเข้าคลิปเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปดูตรงข้างบนตรงนี้เท่านั้น โอเคนะ